สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บันทึกวันสุข EP นี้จะพาเพื่อนๆขึ้นเขาไปกางเต็นท์ที่พระตำหนักเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ลานกางเต็นท์ของอำเภอเขาค้อที่น่ามาปักสมอสักครั้ง เพราะเขาบอกว่า มานอนเขาค้อ1คืน อายุยืน1ปี ก็คงจะจริงค่ะ เพราะว่าที่นี่เงียบสงบ อากาศสดชื่น อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีต้นสนลายล้อมให้ความร่มรื่นเป็นอย่างมาก และที่พระตำหนักเขาค้อ ตั้งอยู่บนเขาย่า ภูเขาที่สูงที่สุดในบริเวณเขาค้อ และเป็นที่ตั้งของพระตำหนัก มีลานต้นสน สวนดอกไม้ เรือนพักสำหรับนักท่องเที่ยว และลานกางเต็นท์เพื่อพักแรมในบริเวณจุดชมวิวด้านหน้าของเรือนบ้านพักค่ะ จุดกางเต็นท์ของที่นี่ค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไว้รองรับ มีร้านค้า ร้านอาหาร ห้องสุขา ห้องอาบน้ำ สวนดอกไม้ และยังมีจุดชมวิวสวยๆไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับลานกางเต็นท์ของที่นี่จะมีเพียงแค่1จุดค่ะ เป็นลานตามแนวยาวไปแบบนี้เลย ลานของเขาจะอยู่หน้าบ้านพักเลยค่ะ คือใครที่มาแบบครอบครัวใหญ่หรือว่ามีผู้สูงอายุมาด้วยเนี่ย อยากได้ทั้งความสะดวกสบาย แต่ก็อยากจะใกล้ชิดธรรมชาติ นอนกางเต็นท์ นั่งแคมปิ้ง ชิลวิวเขา และตื่นเช้าขึ้นมาเจอหมอกสวยๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลย ในส่วนของค่าบริการลานกางเต็นท์ ท่านใดที่นำเต็นท์มาเอง คิดราคา 100 บาทต่อเต็นท์1หลังค่ะ หรือถ้าใครไม่ได้นำเต็นท์มา ที่นี่ก็มีบริการเต็นท์ให้เช่า มี2ราคาคือ เต็นท์ขนาด 300 บาท พักได้2คน และเต็นท์ขนาด 500 บาท พักได้ 4-5 คนค่ะ และอย่างที่บอกเพื่อนๆไปค่ะว่าที่นี่มีบ้านพักให้บริการ มีอาคาร2หลังหลังละ2ชั้น ราคาแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันค่ะ ชั้นล่างราคา 600 บาท พักได้2คน ส่วนชั้นบนราคา 800 บาท พักได้2คนเช่นกันค่ะ ส่วนเตียงเสริมครบชุด ชุดละ 100 บาทค่ะ จะพาไปดูห้องพักในแต่ละชั้นค่ะ ชั้นล่างราคา 600 บาท เป็นห้องกว้างค่ะ เป็นเตียงคู่ขนาด 3.5 ฟุต ห้องพัดลม มีทีวี กาต้มน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีตู้เย็นให้นะคะ ส่วนชั้นบนราคา 800 บาท ห้องกว้างมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับใครที่มาเป็นแบบครอบครัวหรือว่าเดอะแก๊ง เขาจะเป็นเตียงเดี่ยวขนาด 8 ฟุต ห้องพัดลม มีทีวี กาน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่นให้เช่นกันค่ะ ราคาที่แตกต่างกันของชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างก็คือความกว้างของห้องแล้วก็ขนาดเตียงค่ะ ห้องน้ำสำหรับลานกางเต็นท์จะมีเพียงแค่1จุดค่ะ แยกชายหญิง ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาจะอยู่ด้วยกัน เป็นชักโครกทั้งหมดค่ะ ความสะอาดของห้องน้ำที่นี่ก็ไม่ได้ว่าดีมากหรือว่าแย่มาก อยู่ในระดับพอใช้ แต่ว่าที่นี่เขามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ และจะมีเพียงแค่ห้องเดียวที่ห้องน้ำหญิงค่ะ สวัสดีวันใหม่ค่ะ เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใสของดวงอาทิตย์ ขอบคุณที่ปลุกเราให้ตื่นขึ้นมา พบกับความสวยงามของธรรมชาติ แม้วันนี้เราจะไม่ได้เจอกับหมอกหนา แต่ภาพที่เราเจออยู่ตรงหน้าก็สวยงามจับตาจับใจเราที่สุดค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ เราก็ได้ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆที่สวนสนของพระตำหนักเขาค้อมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมพิพิธภัณฑ์อาวุธ หรือว่าฐานอิทธิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมบรรยากาศยามเช้าของสวนสนของพระตำหนักเขาค้อก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธฐานอิทธิ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่ามีลมเย็นๆพัดมาตลอดเวลาเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ไปจ่ายค่าบำรุงสถานที่ เพียงแค่คนละ 10 บาทค่ะ และที่นี่ก็เปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลาตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆมาเป็นหมู่คณะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยบรรยายสรุปแล้วก็ฉายวีดิทัศน์การต่อสู้ที่เขาค้อให้ชมด้วยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธฐานอิทธิ ซึ่งตั้งชื่อตามพันเอกอิทธิสิมารักษ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ยึดพื้นที่เขาค้อคืนจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในปีพ.ศ. 2524 บริเวณนี้เคยเป็นฐานปืนใหญ่ ปืนสนับสนุนการสู้รบ แต่ปัจจุบันจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการสู้รบตั้งอยู่มากมายค่ะ ด้านนอกอาคารมีฐานอาวุธจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ เช่นปืนใหญ่ รถถัง รถแทรกเตอร์ บังเกอร์หลบภัย แต่ละจุดจะมีป้ายประวัติพร้อมคำอธิบายประกอบ ส่วนภายในอาคารมีห้องบรรยายสรุปเกี่ยวกับเหตุการณ์ในยุทธภูมิเลือดเขาค้อ มีห้องจัดนิทรรศการเกี่ยวกับอุปกรณ์ เครื่องใช้ เสื้อผ้าอาวุธของคอมมิวนิสต์ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีผู้มาเยือนเขาค้อที่ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะนอกจากจะได้มารู้จักเขาค้อ รู้จักอาวุธยุทโธปกรณ์แล้ว ยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งของประเทศไทย ได้รับทราบถึงบทเรียนสำคัญในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อยุคหนึ่งของไทยเลยค่ะ หากเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอเขาค้อ ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมความกล้าหาญ ความเสียสละของวีรบุรุษเหล่าผู้กล้าไทย และมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกตำรา และยังได้บรรยากาศสวยๆกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ 1 ไลค์ 1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก้าวต่อไปค่ะ และก่อนกลับบ้าน เพื่อนๆอย่าลืมแวะมาซื้อของฝากกลับไปฝากคนที่รักด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ